เงียบเหงาเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีสบายดี วันนี้bao aon อยู่หมอชิต หรือว่าขนส่งหมอชิต ตอนนี้เงียบเหงามากเลย ที่ขายตั๋ว บางช่องก็ปิดละ บางช่องก็เปิด เปิดก็ไม่เท่าไหร่ เงียบเหงามาก คนไม่ค่อยเยอะ ผู้โดยสารไม่ค่อยมี บางเบาไปมากเลย บางช่องขายตั๋วก็ปิด ปิดก็มี เงียบเลย เมื่อก่อนคนเต็ม เมื่อก่อนคึกคักนะ 3 โมง 4 โมงเย็น เดี๋ยวนี้เงียบเหงาเลย เดี๋ยวนี้เงียบเหงา เหมือนเห็นเลยครับ เศรษฐกิจแบบนี้ เงียบเลย เหมือนที่เห็นเลยครับ หมอชิตขนาดนี้ ขณะนี้เวลา 3 โมงเย็นนะครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ ก็จะพอทุเลาอยู่ มีคนเงียบเลย เดี๋ยว เราจะเดินลง ไปชานชาลา ไปภาคอีสาน เงียบเหงาเลย เงียบเหงาจริงๆ อันนี้ชั้น 2นะ ชั้น 2จะไปภาคอีสาน ภาคอีสาน โซนภาคอีสาน เงียบ เงียบเหมือนเดิม ไม่ค่อยมีผู้โดยสาร หรือว่าเขามีรถส่วนตัวกันหมดบอก หรือว่าอย่างไง พื้นสวยจังเลย พื้นสวยมากเลย ทำใหม่เลย พื้นสวยครับ นี่จะเป็นผู้โดยสารอะไร ผู้โดยสารที่จะเตรียมตัวกลับบ้าน บันไดเลื่อน เงียบเลย ไม่ค่อยมีคน 3 โมง 4 โมงแล้ว เงียบเหงา ก่อนคนจะพลุกพล่านมาก แออัดมาก แบบนี้ไม่ค่อยมีคน ผู้โดยสารไม่ค่อยมี บางคนก็กลับบ้านเวลาจำเป็นบ้าง กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เยี่ยมบ้าน ช่วงนี้ก็ตรุษจีนเนาะ ก็มีอยู่ในช่วงตรุษจีนนะไม่ค่อยมีคน
ไวไวไว
เท่าที่เห็นนี่นะครับ
ไวแล้วไวแล้ว
เงียบเหงา เบาบางไปมากเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อน เงียบเหงาเลย
ทำตามแม่ยังอยู่นะ แม่ยัง
ตามที่เห็นนะครับ
อันนี้แหละที่นี่แม่ก็ได้ว่าคนที่หมายแม่คิดว่าคนนี้ก็ได้ผมไปแล้ว
คนเบาบางมากเลย ไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยมีคนเลย เงียบมาก โซนภาคอีสานไม่ค่อยมีคนเลยครับไม่ค่อยมีผู้โดยสารเลย เมื่อก่อน3 โมงหา2 ทุ่มคนจะพลุกพล่านมาก เมื่อก่อนคนจะเต็มหมดแถวนี้ แบบนี้เงียบเหงาหมด เงียบเหงาหมดเลย ตามที่เห็นเลยครับ หมอชิต เงียบ เงียบมากเลย เมื่อก่อนรถ จะออกเยอะมาก วันนี้เงียบมากเลย ชานชาลาไหนก็เงียบ เงียบหมดเลย มีแต่ไม่ค่อยเยอะ พี่ๆที่เขานั่งอยู่ตรงนี้คือนั่งรอรถนะครับรอรถออก รอรถออกนะครับ รอเดินทางกลับภูมิลำเนา ของตัว เอง บางคนก็ หอบลูกหอบหลานกลับบ้าน ทุกวันนี้มีหลายทางเลือกให้เราเดินทางบางคนก็รถ ส่วนตัวบางคนก็นั่งรถไฟ บางคนก็นั่งเครื่อง ตาม เงินในกระเป๋า ของเรา มอนก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาตั้งแต่ต้นจนจบ นี่คือหมอชิต2บ๊ายบายครับ